สวัสดีทุกคนนะครับนี่คือผมหมอนและ ใครนี่
เดี๋ยวชิวนะครับ
โอเค วันนี้เราจะมาเล่น อะไรนะเกมอะไรนะเกมเสิร์ฟอาหาร Diner Simulator อะไร Cooking อะไรสักอย่างนี่แหละ คือเกมนี้เราต้องรับออเดอร์ เหมือนที่เชลทำเมื่อกี้ เราต้องเสิร์ฟอาหาร ซึ่งวิธีการทำแล้ววันนั้นหายไปไหนอะเชลไอเขียงอะ
อ๋อ เดี๋ยวว่าต้องไปซื้ออันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เชลเขารู้แล้ววิธีการเปลี่ยน อะไรนะทุกคนวิธีการเปลี่ยนอาหารคือต้องรอร้านปิดก่อนแล้วเราจะสามารถเปลี่ยนได้เลย เดี๋ยวมีพิซซ่าบางพิซซ่าข้างบน นี่เป็น UGC ทุกคน UGC เราจะได้ไหมไม่รู้จัก ทำวาฟเฟิล ต้องใช้โดชแป้งกับสตรอเบอรี่ แป้งกับสตรอเบอรี่มาทุกคนมีแต่เขาต้องการฮอทดอกเดี๋ยวเชลเสิร์ฟนะทุกคน สวัสดีครับคุณลูกค้าลูกค้าต้องการอะไรครับ พวกเราต้องการฮอทดอก2ชิ้นนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงมาเล่นมาถึงวันที่6แล้วนะทุกคน ถ้าผมก็ได้เปลี่ยนอันกลับไปเหมือนเดิมมันแพง ค่าใช้จ่ายมันเยอะก็แบบนี้น่าจะดีกว่า เจียวเจียวตังค์ไม่พอถ้าบิลมันน้อยเกินไปอาจจะถูกปิดร้านเลยนะ
ก็รีบทำไง
และตอนนี้เราก็กำลังประสบปัญหาบินไม่พอ ทำไมไม่ได้ปิดร้านแล้วนะเชล
มอนเชียวขอแพนเค้กหน่อยที่จะรีบไปเอาเสิร์ฟลูกค้า
ไม่มีไม่เป็น
เร็ว
โอเคปะเชิญ หยิบแต่แพนเค้กไปดิ
เอาละ
ต่อไปเราต้องการ cook เบอร์เกอร์นะทุกคน โอเค
แพนเค้กแพนเค้กเบอร์เกอร์ แพนเค้กยังทำได้อยู่แพนเค้ก
เราขาดชีส1อันอะ เชลขอแฮมเบอร์เกอร์กับ วอฟเฟิลหน่อย
เจ้าใหญ่ได้กินละ อุ้ยมีตั้ง80อ่ะโอ้
เชลซื้อแล้ว จะปั๊บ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 
มีทุนตั้ง 80
เชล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 ซื้ออะไรดี
แพนเค้กก่อน แพนเค้กแพนเค้ก ขนมปัง เชอรี่
เขาอยากซื้ออันเนี่ยเชล150อ่ะ
ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
100ไม่ใช่100เอ้ยเชลมีเขียงแล้วมีเขียงมีเขียง
ฮะหม่อนซื้อ150เหรอ
ไม่มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับโหมด easy เชล
ไม่มีคนสั่งฮอทดอกเลยอุ้ยลูกค้ารายใหญ่
โอ้เขาต้องทำแฮมเบอร์เกอร์อย่างหนักเลยใช่ไหมเนี่ยมาจัดไปนะเชลแฮมเบอร์เกอร์นะ แฮมเบอร์เกอร์อย่างเดียวใช่ไหม
มีแต่คนต้องการแฮมเบอร์เกอร์ทั้งนั้นเลย
เชลนี่เขาจะทำถาดใส่โอ้ตังเหลือ70ยังอย่างน้อยก็ยังพอโอ้เชลบินขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ
ทำเบอร์เกอร์ ครับ ก็โอเค ครับ
เชลทำไมบินมันขึ้นเป็น34อ่ะ
ฉันก็ไม่รู้ ทำไมมันขึ้นเยอะขนาดนั้นตอนนี้ขาดแฮมเบอร์เกอร์อะ
เชลลูกค้าด่าแล้วอ่ะ
อุ้ยอย่าเพิ่งด่าพี่
กำลังตั้งใจทำอาหารอยู่พิซซ่าต้องการเยอะใช่ไหมตอนนี้
จะรับ ฮอทดอกฮอทดอก
เขาทำรัวๆอยู่เชลเนี่ยดูดิ แล้วแบบลงคลิปช็อตมันจะได้ตลกกว่าเชล
เช้าบ่ายๆประมาณนั้นอะ
มันจะได้ตลกมันจะได้มีแรงเอ้ยเชลเขาแก้ผ้ามาด้วยเชลดูดิดิ เชลมาดูดิ
อ๋อเขาใส่
ใส่เสื้อสีเดือดด้วยชุดแบบใหม่เชล แล้วบอลเน่วันดีฉันอยากกินแฮมเบอร์เกอร์นะ ทำไมเสียงมัน
เฮ้ยร้อย
อะไร ลูกค้าจะไปเร็ว take order take order
เบอร์เกอร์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 เร็วๆเบอร์เกอร์เร็วๆ หมอแม่มาจะทำเบอร์เกอร์
ลูกค้ารายใหญ่ปามเชียวลูกค้ารายใหญ่มีสองที่แล้วนะ เชียวมาดูที่ลูกค้ารายใหญ่สี่มีสองอันแล้วนะ
โอ้ยตอนนี้ไม่มีเงินอ่ะ
มีอยู่55 บาทไหวไหวไหวเชียวไหว
โอเค ได้อยู่ได้อยู่
โอเคต่อไปเขาต้องการแฮมเบอร์เกอร์สองแฮมเบอร์เกอร์สามนะเชล ไม่มีเนื้อ มีแต่เนื้อดิบต้องการเนื้อสุกแฮมเบอร์เกอร์สามใช่ไหมเชล แล้วเรากำลังไปได้สวนเลยเชลตอนนี้ แล้วก็สาม
ยังเหลือ ยังเหลือชิ้นเบอร์เกอร์ชิ้นสุดท้าย ทำก่อน
โอเคฮะเหลือเบอร์เกอร์ใช่ไหมเขาไปทำเบอร์เกอร์อยู่
เฮ้ยทำให้เบอร์เกอร์ให้ลูกค้า เอ้ยมีเงินแล้วมีเงินแล้ว โอเคจ่ายบิลเรียบร้อย
โอ้โหบิน40แล้วอ่ะ
มันจะ50แน่นอนวันตอนวันที่10อ่ะ
วันสุดวันอีก2วันเชลแล้วธุรกิจนี้ EP 1ก็จะจบนะ อยากได้แว่นน่ะ ขาดวอฟเฟิล2เชล แล้วก็พิซซ่าเขาทำลูกค้าใหญ่ๆตัว2อยู่เชล ต่อไปก็อะไรอะพิซซ่าค่ะชีสกับแป้ง ก็ชีส โอ้ยเดี๋ยวลูกค้าเยอะจัง ทำไหวไหมเนี่ยเชล2คนเนี่ย
ไหวมั้ง
โอ้ my god เชลลูกค้าเจ้าใหญ่ตัวนี้ไปเสร็จแล้ว
มีทุนแล้วมีทุนแล้ว
มีทุนนิดเดียว
มีทุน เดี๋ยวรอลูกค้าเจ้าใหญ่
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์พิซซ่าเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์บิสกิตพิซซ่าโอเค
ไม่มีตังค์อะรอลูกค้าเจ้าใหญ่กินให้หมดก่อน
โอ้โห ตังมันหายากจัง
งู โอ้โห เฮ้ยกินเสร็จแล้วโอ้
เจ้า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  บิสกิตพิซซ่าเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
รีบสั่งรีบสั่ง
โอเคเขาสั่ง tier 3นะ เบอร์เกอร์แล้วก็เนื้อแล้วก็ต้องการชีสใช่ไหมชีสแป้งเปปเปอโรนีฮอทดอกอันนี้สั่งซื้อให้หมดเลย สั่งไปให้หมดเชลมันก็ทำให้เองแหละ
มา
อ้าวเชลยังไม่ได้ดังเนื้อยังไม่ได้ทอด
จาน เออเดี๋ยวทอดเอง
ไม่พออ่ะอยากได้เพิ่มอ่ะ
เอ้ยหมดเร็วเดี๋ยวเนื้อไหม
เกมนี้มีนะไม่ เหมือนเกมที่มีหนูเลยอ่ะเกมนี้ก็มีหนูแล้วเชล
โอ้ลูกค้ามาเต็มร้านเลย
โอ้ my god
ฟาร์มตังให้ถึง
โอ้ต้องชวนคุณมาเล่นแล้ว
บิลไม่งั้นร้านเราจะโดนปิด
เชียร์เราต้องชวนคุณมาเล่นแล้วนะไม่ไหว
เดี๋ยวคุณก็ทำร้านพังพินาศอีก
คุณเล่นเป็นไหมน่ะ
ไม่เป็น
โอ้โห โอ้โห my god เชลฮอทดอกยังไม่มีฮอทดอกเลย ตังค์ไม่พอ โอ้โห เจ๊งเจ๊งเชล ไม่มีบิลจ่ายแล้ว
มันยังมีหวังอยู่กับไอ้คนน้อยๆอ่ะ มันอย่าเพิ่งไปเสิร์ฟเบอร์เกอร์คนนี้หน่อยโอเค
มันแพงจัง ไม่มีบิลแล้วนะ
เร็วรีบกินเร็ว
ไม่มีบิลจ่าย ไม่มีบิลจ่ายเชล บิสกิตทำไง เอาขาสตรอเบอรี่
เฮ้ยถ้าไม่มีบิลจ่ายเป็นไงอะ
จบเลย
ร้านหายเลยเหรอ
หายไปเลย หายแล้วไม่กลับมา
น่ากลัว
เหมือนชีวิตจริง เออ บิลยังไม่พอเลยอะ
พิซซ่า โอ๊ย ต้องการเบอร์เกอร์ตอนเนี้ย
โอ้โหเชียวเชียวเชียวสามสองโอ้สอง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 ทุ่มครึ่งแล้ว กินเร็วๆ
กินเร็ว
กินเร็วๆเราจะปิดแล้ว เราจะปิดกิจการแล้วนะถ้าคุณไม่กินเร็วกว่านี้ โอเค โอ้รอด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 แล้วเชียว โอ้ เฉียดไปแค่ไม่กี่วิเอง โอเค ร้านนี้ยังไม่เจ๊งนะทุกคน ทุกคนร้านนี้ตอนนี้มัน มาปิดคลิปกัน ร้านนี้มันยังไม่เจ๊งนะทุกคน รอติดตาม EP 2ต่อไป